สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ วันนี้มาทำคลิปความรักให้กับชาวมังกรนะคะ ความเป็นความรักล้วนๆนะคะ ชาวมังกรนะ ดูได้ทั้งแบบไทยทั้งแบบตะวันตกเอาที่คุณยึดเป็นหลักนะคะ ใครเกิดวันที่เท่าไหร่แบบไทยแบบวันที่เท่าไหร่แบบตะวันตกฟ้าจะบอกไว้ใต้คลิปเนาะ ฟ้าได้เปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้วฝั่งคุณและฝั่งของเขา อ่า ดูออกนะคะว่าไพ่มันต่างกันอยู่เนาะ เพราะว่า พื้นที่นะคะ ฟ้าอาจจะ ขยับกล้องไม่ได้แล้ว เพราะว่าฟ้าทำแบบ แบบถาวร <laughs> นะคะนะ เออ ก็จะเห็นไพ่ได้ไม่ครบเนาะ ก็ต้อง อ่า แต่ก็จะพยายามให้เห็นไพ่ทุกตัวนะคะ เนาะ energy สลับกันได้ฝั่งคุณฝั่งเขานะคะนะ แล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับชาวมังกรทุกคนนะคะนะ ฟ้าก็จะเขียนหัวข้อไว้อยู่แล้วว่า เออ หัวข้อเนี้ยมันตรงกับใครบ้างนะคะ ที่จะเข้ามาดูได้เนาะนะคะ มันตรงกับคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตรงกับสถานการณ์ช่วงนี้ก็เนาะเข้ามาดูกันนะคะนะ แล้วมาดูกันเลยว่า อ่า พวกคุณเจออะไรมาบ้างนะคะนะ ชาวมังกรนะคะ ขึ้นมาใบแรกของคุณเลย The Death สามดาบ Tower <laughs> เพิ่งจบมาล่ะคะ สามดาบเนี่ยอาจจะเพิ่งจบมานะคะ อาจจะเพิ่งจบแบบ จบมันหมาดจบแบบ ทำไมต้องย้ำขนาดนั้นเนี่ย ดูดิ The Death Tower สามดาบ คือแบบ คือย้ำ ย้ำตอกย้ำอะไรชาวมังกรของเราขนาดนั้นนะคะ คือมันจบจริงเหรอ ทำไมมัน มันพังขนาดนั้นนะคะ เออ พังไม่เป็นท่าเลยเนาะนะคะนะ คืออาจจะจบไม่สวยด้วย อาจจะทะเลาะกันรุนแรงนะคะนะ ครั้งนี้อาจจะรุนแรงจริงๆนะคะ เนาะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่ทำ ลับหลังไปจับได้นะคะ เออ มีอะไรที่เป็นรักสามเศร้าหรือเปล่านะคะ เนี่ย มัน มัน มันไม่ไหวจริงๆ ครั้งนี้มันหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พังมันไปเลยนะคะ จบมันไปเลยเนาะ ในใจของคุณนั้น คุณ คุณรู้สึกว่า เออ คุณยังมีเขาอยู่นะ The Empress The Emperor นะ ดูสิ เป็นคู่กันนะคะทุกคน จริงๆ คุณเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วเนาะ เนี่ย The World ขึ้นมาตรงกลางอย่างเงี้ย ฟ้าว่าทุกคนคุณอะผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆนะคะ ผ่านอุปสรรคปัญหาอะไรกันมาเยอะมากๆเลยเนาะ แต่ว่าครั้งนี้ฟ้าว่ามันอาจจะหนักนะคะ The World ขึ้นมาเนี่ย พวกคุณเนี่ยคบอาจจะคบบางคู่อาจจะคบกันมานาน หรือบางคู่อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ นะคะ บางคู่อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือบางคนเนี่ยคบกันมานานแล้ว คบกันมาแบบ กินระยะเวลามานานแล้วผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆ ผ่าน รู้จากตัวตนของกันและกันเยอะมากๆ เออ นะคะ นั่นแหละ นะ แล้วรู้สึกว่า เออ ก็อยากที่จะมีกันและกันนะ ก็รู้สึกว่า เออ เขาเป็นคนที่ โอเคนะคะ คุณเขาก็มองคุณว่าคุณเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเขา หรือบางคนอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วด้วยซ้ำเนาะ ตอนนี้เป็นไงคะ เก้าเหรียญไม่เอาแล้ว อ่า โสดแบบ อยู่แบบโสดๆ รวยๆ สวยๆ หล่อๆ เออ นะคะ เนาะ ดูแลใจตัวเองนะคะ ลุกขึ้นมาโฟกัสที่ตัวเอง ใส่ใจตัวเองเนาะ no สน no care อะไรอย่างนี้นะคะนะ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ อืม รู้คุณค่าในตัวเองนะคะ Empress เนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็อ่อนโยนอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่เข้มแข็งมาตลอดเนาะ อาจจะด้วยความที่ว่าผ่านอะไรด้วยกันมาทั้งคู่ ผ่านอุปสรรคอะไรมากมายด้วยกันมาทั้งคู่ ผ่าน ผ่านเรื่องราวอาจจะเลิกเลิกรักรักเลิกเลิกกันเนี่ยอาจจะหลายครั้งแล้วนะคะ มันเราจะแบบว่า อ่า ครั้งเนี้ยมัน มันหนักจริงๆ อะไรอย่างนี้นะคะ อ่า ก็ปล่อยให้มันพังลงไป ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่างคนต่าง ต่างอยู่แล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย ถอยห่างนะคะ ห่างกัน ถอยห่างกันออกมาแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แล้วมันก็มีระยะห่างจริงๆแหละ The World ขึ้นมาเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะเป็นต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน เออ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายกันไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เป็น เป็นโสดแล้วค่ะ ตอนนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เก้าเหรียญขึ้นมานะคะ นะ ในฝั่งของเขาเป็นอย่างไร เขาก็เจ็บไม่แพ้กันนะ นะคะ เนี่ย ครอบครัว ความมั่นคง การที่จะมีกันและกันนะ ก็คือคุณนั่นแหละนะ ที่มองเขามองว่าเป็นครอบครัวของเขาเนี่ย มันจบ มันจบลงไปแบบ เขาไม่สามารถที่จะรักษามันไว้ได้นะคะ เนี่ย Tower ขึ้นมาในฝั่งของเขาด้วย เขามองว่า เออ เขาได้แต่มองสิ่งทุกอย่างที่มันพังลงไป ที่เขาพยายามเก็บไว้ พยายามประคอง พยายามที่จะ อ่า มันยังมีความรู้สึกดีๆอยู่นะ นะคะ ยังมีความทรงจำดีๆอยู่นั่นแหละนะคะ เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย ได้แต่มองทุกอย่างมันพังลงไปนะคะ แล้วก็เก็บไว้แต่ความรู้สึกดีๆ เก็บไว้แต่ อ่า ความทรงจำดีๆที่มีต่อกันนะคะ เออ เขามองว่าคุณเป็นครอบครัวเขานะ ถามว่าเจ็บไหมเจ็บนะคะ สิบดาบ Tower ขึ้นมาในฝั่งของเขาเหมือนกัน ฝั่งคุณก็เจ็บแต่จบอะไรอย่างเงี้ย The Death ขึ้นมาคือขอจบเถอะอะไรอย่างงี้นะคะนะ อืม ในใจของเขาเป็นอย่างไร High Priestess ฟ้าว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆเนาะ ยังคิดถึงยังซ่อนความรู้สึกนั้นไว้อยู่ ยังมีคุณอยู่ในความรู้สึกนะคะ แต่ว่าฟ้าว่าเขาเริ่มต้นใหม่ เขาอาจจะเริ่มต้นใหม่นานแล้วเนี่ย ขึ้นมาในฝั่งของคุณคือเจ็ดดาบ คือคุณอาจจะไปจับได้อยู่แล้วว่าเขาอะ อ่า ไปมีคนใหม่หรืออะไรนะ อาจจะคบกันมานานแล้วความรักมันแผ่วหรืออะไรไม่รู้เนาะ เพราะว่าเขามีเดอะซันขึ้นมาหนึ่งเหรียญขึ้นมาสิบถ้วยขึ้นมาในฝั่งของเขาเนี่ยฟ้าว่า อ่ เขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่แล้ว The Sun หนึ่งเหรียญมันคือการเริ่มต้นใหม่คือการที่แบบ มีความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งแล้วสิบถ้วยคือเขามีความสุขอะในตอนเนี้ยนะคะเออคือมีความสุขคือเสียดายไหมก็โอเคนะคะ เขาไม่สามารถที่อาจจะรักษาความเป็นครอบครัวไว้ได้ไม่สามารถรักษาได้แล้วก็พังมันไป หรือแผนที่จะมีคุณไว้ในครอบการเป็นครอบครัวในอนาคตความมั่นคงในอนาคตที่เคยวางแผนกันไว้อะอาจจะวางแผนกันไว้ว่าเออเราจะแต่งงานกันเราจะอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันพังมันจบ อืม แต่ฝั่งของเขาเหมือนเป็นเริ่มต้นใหม่เนาะแต่ฝั่งของคุณก็แบบเนี่ยเป็นเป็นเก้าเหรียญ นะคะ อืม คือกลับมาโฟกัสที่ตัวเองดูแลตัวเองนะ เป็นโสดแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> นะคะความรักชาวราศีมังกรของเรานะคะเออ เรามาดูกันว่า เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คุณจะเป็นอย่างไร จะได้กลับมาไหมหรือว่า The Sun หนึ่งเหรียญกับสิบถ้วยนี่คือการกลับมาเริ่มต้นใหม่การมาขอโอกาสกับคุณเราต้องมาดูกันนะคะว่า มันคืออะไรเนาะนะคะ หรือว่าคุณจะได้ไปเริ่มต้นใหม่ แต่ฟ้าว่านะเก้าเหรียญขึ้นมาเนี่ย คือคุณเหมือนดูไม่สนใจแต่ก็มีความรู้สึกข้างในนะคะ เก้าเหรียญมันคือการแสดงออกว่าไม่สนไม่แคร์แต่ว่าความรู้สึกลึกๆหรือยังแอบห่วงยังสนใจเพราะว่าพวกคุณอาจจะแบบผ่านอะไรกันมาเยอะจริงๆเนาะความทรงจำความรู้สึกดีๆมันยังมีอยู่นะคะอืม เราต้องมาดูกันว่าเออ The Sun หนึ่งเหรียญกับสิบถ้วยเนี่ยมันเป็นของคนอื่นหรือเป็นของเรานะคะ เขาไปเริ่มต้นใหม่แล้ว แล้วคุณจะเป็นอย่างไรนะคะจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือเปล่านะคะเรามาดูกันว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมังกรของเราในเดือนกรกฎาคมนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะนะเรามาดูกันเลยค่ะ King of Cup ขึ้นมา คุณรอ ยังรักและก็ยังรอใครสักคนหนึ่งอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอ๊ะคุณมีความรักใหม่หรือเปล่า หรือว่ายังรักและก็รอเขาอยู่คะ The Moon ขึ้นมามีความวิตกกังวลมีความเครียด นะคะ ไม่รู้ว่าจะหาทางออกให้กับตัวเองยังไงไม่รู้จะไปอย่างไรนะคะ มีคนเข้ามาไหมมีใครเข้ามาหรือเปล่า มีคนเข้ามานะมีคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะ นะคะ Nine of Cups เนี่ย มีคนมาชอบคุณนะ แล้วไง หก หกดาบ แต่ก็ต้องออกไป เหมือนมาแล้วก็ไปเหรอ หรือว่ามีระยะทาง เออ เก้าดาบ เครียดอะ คุณเครียดอะ นะคะ คุณเครียด มีคนเข้ามาก็ออกไป เพราะว่าเนี่ย คุณเครียด คุณไม่เอาใครเลย มีคนเข้ามาคุณก็ไม่สนใจใครเลย คุณไม่สนใจใครเลยอะ คุณยังรักและก็รอเขาอยู่เหรอคะ ฮะ King of Cups ขึ้นมายังรักและก็รอเขาอยู่ใช่ไหม หาทางออกให้ตัวเองไม่เจอเหมือนกันนะคะ ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมยังรักและก็ยังรอเขาอยู่ อืม ไม่สนใจใครเลยค่ะนะ ใครเข้ามาเขาก็ เออ ใคร ใครเข้ามาก็ ก็คุ ก็ ก็ไม่สนใจอะ พวกเขาก็ต้องออกไปเอง คือไม่เอาใคร เดี๋ยวดูต่อค่ะ เจ็ดดาบขึ้นมาเป็นใบที่สอง ยังไปแอบส่องแอบมองไปวนเวียน <laughs> ไปวนเวียนอยู่ในคนที่เขาหันหลังไปอะนะคะ ยังไปวนเวียนไปแอบส่องแอบมองเขา Lover Lover ขึ้นมาปิดท้ายอย่างเงี้ย มีโอกาสที่คุณจะเจอคนที่ใช่คนใหม่นะ มีคนที่แอบชอบคุณนะ แล้วก็วนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ มาแอบชอบแอบส่องแอบมองคุณมาชอบ แล้วก็มาวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณ คือเขาตกหลุมรักคุณอะมีนะ นะคะ แต่ว่าคุณเป็นอะไรอะสี่ถ้วยขึ้นมาคุณไม่สนใจใครเลย ไม่สนใจความรักเลยในตอนเนี้ยนะคะ คุณยังเฝ้ารอในจิตใต้สำนึกยังรอและก็รักใครคนนั้นอยู่เนาะนะคะ เออ หันหลังให้กับคนอื่นไปหมดเลยเนาะ แต่มันมี Lover ขึ้นมามีโอกาสจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเจอนะคะ มีความรู้สึก spark กันอยู่นะนะคะ เขาแอบชอบแอบวนเวียนอยู่ข้างๆตัวคุณอยู่เสมอ แอบทำอะไรแปลกๆ แอบ แอบส่องแอบมองแอบชอบคุณอยู่นะนะคะ มีนะนะคะ หรือไม่เนาะ ตัวคุณนั่นแหละ ไปแอบส่องแอบมองไปวนเวียนอยู่กับคนที่เขาหันหลังไปแล้ว ไปดูว่าเขารักกันดีไหม เขาเป็นอย่างไร เขาไปเจอคนใหม่แล้วเขารักกันดีหรือเปล่า คือไปสนใจชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วมันทำให้คุณแบบเนี่ยกลับมาเครียด กลับมาวิตกกังวล กลับมาเครียดเองนะคะ ไปส่องไปมองไปดูการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขา แล้วคุณก็มาเครียด เออ เป็นอย่างนั้นไป เป็นอย่างนั้นไป แต่ตัวเองพอมีใครเข้ามาก็ไม่ ไม่เริ่ม ไม่ ไม่ ไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามา กลายเป็นแบบว่าคนที่เข้ามาเขาก็ต้องออกไป เออ แล้วตัวเองก็มานั่งเครียด แล้วแบบ คือจริงๆอะเนาะให้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเรามีคนคุยนะมันจะทำให้เราทุกๆเรื่องนะคะมันผ่านไปได้เนาะ นะคะเออแต่บางทีคุณก็ไม่สนใจแล้วไม่ไม่สนใจใครแล้วในตอนเนี้ยคือยังไม่อยากเริ่มต้นใหม่หรอกฟ้าว่าแต่ว่า คุณก็ยังไม่วางคนเก่าอ่ะ อืม ไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ยังไม่พร้อมนะคะ นะยังไปวนเวียนไปแอบส่องแอบมอง <laughs> เขากับคนนั้นอยู่เลยเนาะนะคะ อืม มา <laughs> ทำไมเนาะชาวมังกรของเราเนี่ยแหละค่ะชาวมังกรของเราเป็นอะไรที่มั่นคงมากๆรักใครก็รักจริงมากๆเลยนะคะนะ คนที่คุณดิวอยู่อาจจะเป็นชาวอังคารธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือเปล่าวันอาทิตย์ธาตุไฟ นะคะชาวธาตุดินเหมือนคุณก็ได้พฤษภกันมังกรธาตุวันจันทร์ธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะมาหมดเลยนะนะคะ The Heart of the Matter อืมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสถานการณ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเขาสร้างขึ้นนะ เป็นสถานการณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมันมีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น มันมีอะไรที่ต้องให้คุณเข้าใจแล้วก็เรียนรู้มันมีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น มีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น อืม สถานการณ์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณนั้น อุ๊ย to love รักแท้ คุณมีรักแท้ของคุณเนาะเพราะฉะนั้นเขาถึงสร้างสถานการณ์ทุกอย่างขึ้นมานะคะ เพราะว่าสถานการณ์ทุกอย่างที่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณจบจากตรงนี้แล้วคุณไปเจอรักแท้ของคุณมากกว่า เนาะ ฟ้าว่าคุณมีรักแท้ของคุณคนที่คู่ควรกับคุณนะคะ หรือไม่เนาะถ้าเขาอะเป็นรักแท้ของคุณอะจะได้กลับมาวนเวียนในชีวิตกันอีกครั้งนะคะ แต่ฟ้ามองว่าคุณมีรักแท้ของคุณคุณจะเจอรักแท้นะ คุณจะมีรักแท้ที่เป็น ของตัวเองจริงๆนะคะอืม เรามาดูกันว่ารักแท้ของคุณเนี่ยเป็นใครนะคะ ช่วยขยายหน่อย เป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่ไพ่นางฟ้าช่วยบอกหน่อยค่ะ เพราะว่ารักแท้มันมีอุปสรรค แต่อุปสรรคนั้นน่ะ you deserve love คุณคู่ควรกับความรักที่ดีนะ คุณต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้างนะคะชาวมังกรของเราเนาะ คุณจะเจอนะ The Lover ขึ้นมาคุณจะเจอคนที่เขาเข้ามารักแล้วเป็นพรหมลิขิตโชคชะตานำพาให้มาเจอกันนะคะ เนาะ มีคนที่เขา แอบชอบคุณอยู่นะ Retreat การถอยห่าง การตัดขาด การตัดขาด การเชื่อมต่อ Playfulness Trust เนี่ย ต้องเชื่อและศรัทธาในความรักนะ This could be the one คุณคู่ควรกับความรักที่ดีนะ บางทีต้องถอยห่างออกมาก่อน ต้องถอยออกมาก่อนนะคะนะ คนที่เป็นคนรักที่ดีของคุณเนี่ย คุณอยู่ด้วยแล้วคุณจะมีความสุขนะคะ นะ คุณจะมีเจอคนที่ใช่นะ คนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ขอให้คุณเชื่อและศรัทธาในความรักเถิด This could be the one คนนี้แหละคือคนที่ใช่ อืม คนไหนอ่ะแม่หมอ <laughs> เอาเป็นว่า อ่ะ นะ ในกรณีที่เขาจบกับคุณไปแล้วเขาไม่ได้มีใครนะคะ คุณดูแล้วว่าเขาไม่ได้มีใคร ไม่ได้ไปเริ่มต้นใหม่กับใคร เนาะ เขาจะวนกลับมานะคะ อืม แต่ไม่ มันไม่เหมือนไม่มีไพ่ของเขาที่จะกลับมาเลยเนาะ แต่เขา ฟ้าว่าเขาไปมีคนใหม่แล้วอะ เออ คุณมีรักแท้ของคุณแหละ สถานการณ์ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยให้คุณถอยออกมาก่อนนะคะนะ เออ ถอยออกมาก่อน คุณคู่ควรกับความรักที่ดี คุณมีรักแท้ของคุณรออยู่นะคะ คนที่จะทำให้คุณมีความสุข แล้วก็ขอให้คุณเชื่อและศรัทธาในความรักนะคะ คุณมีคนที่ใช่ของคุณรออยู่แล้ว ฟ้าว่านะ มันต้องเป็นไปอย่างนี้ละค่ะนะ คุณจบแบบสมบูรณ์แบบแล้วแหละนะ คุณคงทนไม่ไหวแล้ว คุณคงไม่เอาแล้วแหละ เพราะว่า The Death ขึ้นมา สามดาบขึ้นมา Tower ขึ้นมาเนี่ย ฟ้าว่าคุณ คุณหนักมากๆนะคะ เออ หนักมากๆเหมือนกันนะคะนะ อืม ออกมาแล้วไม่เอาแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่สนใจ ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร แม้จะมีคนเข้ามาก็ตามนะคะ คุณก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร แต่มันจะมีคนหนึ่งนะ ที่เข้ามาแล้วก็ถูกชะตากันอยู่นะ The Lover เนี่ย เออ มีเรื่องที่ อ่า ถูกชะตากันอยู่ แต่ยังมีเรื่องที่เขาปิดบังคุณอยู่เหมือนกันนะคะนะ ยัง ยังแอบทำอะไรแปลกๆอยู่อะ ยัง ยังไม่เปิดเผยตัวตนออกมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวคุณจะได้รู้ความจริงนะคะ เดี๋ยวจะเปิดเผยออกมา เขาก็วนเวียนวนเวียนแอบชอบแอบส่องคุณอยู่นะ นะคะ ลองเปิดใจเนาะ อาจจะเป็นรักแท้ของคุณในอนาคตได้นะคะ อืม ก็จะประมาณนั้นเนาะ ชาวมังกรของเราเนาะ นะคะ คุณอย่าเศร้าไปเลยนะนะคะนะ ฟ้าเข้าใจแหละเนาะใช้เวลาให้เวลาตัวเองนะคะ ให้เวลาตัวเองช่วงนี้นะคะ พักผ่อนนะ แล้วก็อยู่กับตัวเองรักตัวเองให้มากๆนะคะ นั่นแหละเนาะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะนะ นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในความรัก สุขสมหวังในความรักกันทุกคนเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆทุกคนค่ะ